พี่ทำอะไรครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับผมมาดูรถเช็ครถหน่อยครับผม
อ๋อรถอาการเป็นไงครับผม
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลา
ไปพอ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 เลยพี่พอเลยเดี๋ยวผมให้ช่างดูให้
อ่ะ ทำไมฮะ
คุณลูกค้าครับ
ฮะ
รถเสร็จแล้วครับ
ฮะทำไมเสร็จไวจัง
เสร็จแล้วครับศูนย์บริการนี้มาตรฐาน
โอ้
ครับ
สรุปว่าอะไรฮะ
รถไม่ได้เป็นอะไรเลย isuzu ของเรามีตรวจเช็คให้ฟรีสิบครั้ง
โอ้โห
เป็นไหมครับผม
โอ้โห
ไม่ต้องจ่ายเงิน
ฮะ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
เฮีย ศูนย์บริการที่นี่เขาดีนะเฮีย เฮ้ยเฮีย เราจะซื้อพวกอะหลงอะไหล่อะไรกลับบ้านสักชุดไหมเฮีย
ซื้อ
ซื้ออะไรดีอ่ะ
กรองกับน้ำมันเครื่อง
จะมาหาซื้อกล่องของ เอฟ อาร์ อาร์ หน่อยครับพี่
ถ้ากรองเครื่องก็ต้องกรองโซล่านะ
ของแท้ตีเพชร ปั๊มปั๊มปั๊มเฮียปั๊ม เติมน้ำมันเฮีย ปั๊มเติมน้ำมัน เฮีย เฮียมาเยี่ยวอ่ะเฮียไม่เติมน้ำมันเหรอ เฮียตบผมไหมอ่ะ
โอ๊ตมึงไม่รู้ไง isuzu เอฟ อาร์ อาร์ มันประหยัดน้ำมัน มันไม่ต้องเติมบ่อย
เช้ามาประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วเราก็มาเตรียมเข่งจัดเข่ง ก็ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นแล้วก็ขึ้น เข่ง ขึ้นขึ้นรถเข่ง จากเอ่อ ชาวบ้านที่เขาเตรียมไว้ ช่วงช่วงเช้านะคะเราจะสั่งให้เขาเก็บ ชะอมพวก ของที่เราจะเป็นต้องไปขาย แล้วอย่างช่วงตอนเย็นเราก็มารับจากหนองบ้วย มีพวกฟักแฟงอะไรพวกนี้ ฟักทองถ้าเราอยากจะได้บางบางบางอย่างเราขาดจากชาวบ้านเนี่ยเราก็มารับจากตลาดหนองบ้วย ที่บางแคค่ะเราจะไปขายที่ที่บางแค
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อได้เวลาทำงานแล้ว ทำงานก่อนทำงานก่อน แล้วความผูกพันกับรถกับisuzuเนี่ย ของพี่เนี่ยรู้สึกผูกพันยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกว่ามัน ประหยัด ประหยัด
ความผูกพัน
รักมันอะ
รักมัน
รัก
เจ๊โอ้ ขนเยอะขนาดเนี้ยแล้วเอาช้างขึ้นไปด้วยช้างขึ้นไปด้วย ขนาดเนี้ยเจ๊เอ๊ะ รถเราจะขนไหวเหรอ
เอ้ย isuzu เอฟ ของเราแค่ซีใหญ่เองไม่รู้เหรอ
อ๋อ คันซีใหญ่จริงๆ isuzu เอฟ อาร์ อาร์